นี่นะครับคันนี้ก็เป็นรถหกล้อวิ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเดี๋ยว นี่นะครับรถหกล้อวิ่งไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหกล้อสองแถววิ่งตามกันมา นี่ครับอันนี้จะเป็นรถขนส่งสองแถวนะครับ วิ่งไปอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีรถเมล์ครับอันนี้ก็คือเป็นฉากในเมือง นะครับเดี๋ยวเราจะมีรถเมล์เดี๋ยวเราจะมีรถเมล์เข้ามานะครับ เราก็จะมารอดูรถเมล์กันนะครับ รถเมล์เรามาแล้ว รถเมล์เรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบีบแตรจอดรถบีบแตรให้ดูหน่อยจอดรถบีบแตร จอดรถบีบแตรนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนดับเครื่องไม่ได้ยินเดี๋ยวเราจะดับเครื่องรถก่อนบีบแตรก่อน โอเคสตาร์ทเครื่องได้นะครับเราจะสตาร์ทเครื่อง อันนี้จะเป็นรถ ไม่ โบราณมากคลาสสิกเก่าๆแล้วเราก็จะออกไป ขนส่งครับขนส่ง อันนี้ก็จะเป็นหกล้อวิ่งผ่านไปอีกหนึ่งคันไปเลยไปเลยไปเลยนะครับนี่นะครับชอบวิ่งผ่านลอดใต้สะพานลอยไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับวิ่งผ่านลอดใต้สะพานลอยไปอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ แล้วครับแล้วรถเมล์มานะครับวิ่งมาไกลวิ่งมาไกลเดี๋ยวขอแวะปั๊มก่อนนะครับเจอปั๊มเชลพอดี เดี๋ยวเราต้องจอดแวะเติมน้ำมันก่อน โอ้ คนขับใจเย็นคนขับใจเย็น เบิ้ลจังเลย โอ้ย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  เดี๋ยวเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ พอดีขับมาไกลน้ำมันหมด เดี๋ยวขอเข้าปั๊มก่อนเข้าปั๊มก่อน คงจะต้องจัดเต็มถังแล้วเดี๋ยววิ่งไกล โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้าปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเสร็จตอนนี้เราเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยเราจะออกแล้วนะครับ ต้องถอยหลังออกนะครับเพราะว่าข้างหน้าไปไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะถอยหลังออกมา เติมเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะ ไป กันต่อ มาแล้วแล้วเราก็จะไปกันต่อนะครับ เราออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ ตีโค้งกว้างไปหน่อย ครับเราจะไป กาญจนบุรีกันนะครับไปแล้ว สต็อป แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็สองคันนี้ก็วิ่งมาไกลเหมือนกันเดี๋ยวก็คงจะต้องเข้าปั๊มเชลเหมือนกันนะครับ เข้าไปปั๊มเชลเหมือนกัน หาล็อกจอให้ดี เดี๋ยวรอให้คันนั้นออกมาก่อน ตายเพิ่งเข้า โอเคนะครับอันนี้ก็คือเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ถอยหลังออกมา เพราะว่า วิ่งไปต่อไม่ได้นะครับถนนไม่มี เลยต้องถอยหลังออก แล้วก็ เลี้ยวเข้าไปในซอยนั่นเลย ไปเลยโอเคไปอีกหนึ่งคัน ตาเข้าไปเติมมัน เขาออกมาแล้ว แล้วนะครับ หกล้อเข้าไปเติมมันอีกคันนะครับเพราะเรามากัน3คนเอ้ยสามคัน ถอยหลังออกมา ไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในนู้นเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับ ไปแล้ว เดินทางกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสภาพรถก่อนนะครับ นี่ วันนี้เราจะมาตรวจสภาพรถกัน มาแล้ว เข้าสถานตรวจสภาพรถอยู่ตรงไหน นะครับสถานตรวจสภาพรถอยู่นี่เองนะครับ เดี๋ยวซูมเอามาก่อน ซูมเอามาหน่อย นี่สถานตรวจสภาพรถ นะครับเดี๋ยวเราก็จะพยายาม ขับรถถอยหลังเข้าไปหรือจะเดินหน้าเข้าไปดี เดี๋ยวเราจะ ลองดูนะครับว่าเราจะเดินหน้าเข้ามาได้หรือเปล่า ไปตรวจสภาพรถกันสักหน่อย ถึงเวลาแล้ว เอ้ย ชิดฝั่งนี้มากไปหน่อยโอเค นี่เราก็ได้ทำการ เดี๋ยวขอเข้าไปตรวจสภาพก่อน มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนอยู่จะมาตรวจได้ยังไง นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอ ตรวจสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวลองสัญญาณ แตรก่อนซิดังไหมเวลาที่รถวิ่ง เราสามารถบีบแตรได้ดังไหมเรามาตรวจแตรอย่างเดียวครับวันนี้ ไม่ตรวจอย่างอื่นเดี๋ยวดับเครื่องก่อน เราก็จะมาตรวจแตร ปั๊บตรวจแตร โอ้ใช้ได้นะครับแตรยังดังดีอยู่นะครับ โอเค ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการถอยหลังออก เราต้องเบิ้ลเครื่องโชว์ เราก็จะถอยหลังออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปรับผู้โดยสารกันต่อโอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยเกือบเลยเกือบเลยนะครับเกือบเลยเกือบเลย ไม่น่ารีบหักหัวออกนะครับเกือบเลยนะครับ เราก็จะไปสถานตรวจแต่ไม่ใช่ตรวจเสร็จแล้วจะไปรับผู้โดยสารแล้ว โอ้มีสองเสียงนะครับอันนี้คือแต่เสียงหนึ่ง แต่ถ้าแต่นี้เราจะอย่างนี้ครับ นี่ เบิ้ลเครื่องบีบแต่ นี่ เราไปกันดีกว่า เริ่มสับเกียร์เริ่มสับเกียร์ โอเค ตามมาสิ มาแล้วครับรถมารับคนงานแล้วนะครับรถมารับคนงานแล้ว นี่นะครับคนงานใครจะไปยกมือขึ้นนะครับเดินหน้าอีกหน่อยนึงเดินหน้าอีกหน่อยนึง โอเคเดินหน้าอีกหน่อยมีใครจะไปไหม มีใครจะไปไหมเดี๋ยวเราก็ต้องไอ้นี่นะครับถามเขาก่อน สรุปไม่มีใครวิ่งศรีประจันเลยนะครับศรีประจันไม่มีใครไปเลยรถออกไปได้รถออกไปเลย รถเมล์มาแล้วนะครับรถเมล์มาแล้ว โอ้ ใครจะไปบ้างโอ้ตีโค้งยากมากนะครับเดี๋ยวขอรถเมล์ตีโค้งก่อนนะครับ ขอตีโค้งก่อน ขอใจเย็นนะครับใจเย็นผู้โดยสารใจเย็น ถ่ายผู้โดยสารดีถ่ายผู้โดยสาร ถ่ายผู้โดยสารดีเนี่ยดี ถ่ายผู้โดยสารนะถ่ายผู้โดยสารอะไรด้วย โอ้โหช่างกล้องกู ไปนะครับเราจะ ถอยหลัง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 ผู้โดยสารตั้งลำได้แล้วก็ถอยหลังมา ผู้โดยสารใจเย็นนะครับใจเย็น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 ไอ้นี่นั่งอยู่นี่เดี๋ยวเหยียบขาเลย โอเค มาแล้วถอยมารับแล้วถอยมารับแล้วถอยมารับแล้ว มีใครจะไปไหมครับ อันนี้จะเป็นสุพรรณกาญจนบุรีใครจะไปไหมใครจะไปไหม ใครจะไปไหม ใครจะไปไหมมีใครจะไปไหมครับอันนี้ กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเราขอจอด รถเพื่อรอ คนขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวรถก็จะออกแล้วใครไม่ไปก็คือไม่เป็นไร เราจะออกนะครับ โอเค เดี๋ยวขอวอร์มเครื่องก่อนนะครับ เราจะไปกันแล้วไปกันต่อเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้ขนส่งก็เรียบร้อยแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ